สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำเขา30นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเขา30เลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพันธุ์ปลาแล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะใสสะอาดเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหน
สายลมโชกโชยพันโบกโบย หมุนเวียนเปลี่ยนตามฤดูกาล มีก้อนหินดินทรายต้นไม้ลำธาร เราเพียงมนุษย์พึ่งพากันใช้อากาศ เราแบ่งกันกินเราแบ่งปันใช้โปรดอย่าทำลาย
ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำเขา30นะครับ มาสักช่วงเวลาประมาณบ่าย5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ ไม่ร้อนมากตะวันกำลังตกดินนะครับ แล้วก็จะได้พบกับฝูงแพะด้วยนะครับ ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ แล้วก็ต้อนมากินน้ำในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ มากินน้ำมาเล็มยอดหญ้านะครับ มีเป็นฝูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามีเยอะแค่ไหน
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุน ไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาว
อ่างเก็บน้ำเขา30แห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ซึ่งท่านเคยเสด็จมาที่นี่นะครับ แล้วก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นหุบเขาล้อมรอบนะครับ เหมาะแก่การที่จะกักเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ในการเกษตร แล้วก็อุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ยังเป็นการลดอุทกภัยในยามหน้าฝนได้ด้วยนะครับ
ทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก็ไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ จะส่งท้ายคลิปด้วยภาพถ่ายแพะน่ารักน่ารักนะครับ ที่ถ่ายเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ
ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้